หลวงพ่อแช่มเกิดเมื่อวันพุธที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับแรมแปดค่ำเดือนสี่ ปีมะเมีย ณ บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม บิดาชื่อเนียม มารดาชื่ออ่ำ อินทราชิดจุ้ย มีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน หลวงพ่อแช่มเป็นคนที่สาม ประวัติโดยย่อมีดังนี้ เกิดวันพุธที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า อุปสมบท วันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระกรรมวาจาจารย์ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักธรรมเอก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระครูปลัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก รองเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เจ้าคณะตำบลดอนยายหอม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระครูเกษมธรรมนันท์ พระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นเอกวิปัสสนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มรณภาพ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อแช่มเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณูปการต่อโรงเรียนคลองเงินวิทยาคมเป็นที่สุดอย่างยิ่ง สุดที่จะหาคำใดมาเอ่ยเปรียบเทียบได้ ท่านมีความเมตตา วาจาอ่อนหวาน ไม่เอ่ยคำผรุสวาท ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ว่าศิษย์ ผู้ใหญ่ สงฆ์หรือชี เป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโน มีปฏิปทาที่งดงาม ยามก้าวเดิน นั่ง หรือนอน ซึ่งงดงามตามเพศสมณะ มีหลักปฏิบัติเป็นแบบอย่างของความดีงาม สมควร กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ มีเมตตาสูง จนได้รับการยกย่องว่า เทพเจ้าแห่งความเมตตา นอกจากจะเป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียนแล้ว คณะกรรมการได้ประชุมหารือ และอนุมัติมอบเงินที่เหลือจากงานบำเพ็ญกุศลอภิธรรม หนึ่งร้อย วัน จำนวน สองล้านห้าแสนบาท เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอาคารหลวงพ่อแช่มอุปถัมภ์